ครับ ตอนนี้แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยก็มาอยู่ที่สวนศรีสุขพันไม้ อำเภอกระนวนครับ เดี๋ยวเรามารับผู้โดยสารไปส่งในตัวเมืองขอนแก่นกันครับ ไปกันเลยครับ ผู้โดยสารพร้อมแล้ว
เหมือนเหมือนกัน มีความสุขมีทุกข์เหมือนกัน มีสำเร็จมีผิดหวัง เหมือนเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาส่งลูกค้า ที่สวน ศรีสุขพันไม้ อยู่ที่อำเภอกระนวนเรียบร้อย ไปกลับ ไปหาหมอที่ขอนแก่นไปกลับครับ เราก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี ท่านสามารถเรียกใช้บริการเราได้ครับ ไปหาหมอไปสนามบิน ไปสถานที่ต่างๆที่ท่านต้องการเดินทาง เราไปทุกที่ที่มีทางครับ แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทย แล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย กลับบ้านแล้วครับ งานนี้มืดเลย กล้องร้านเยอะมั้งครับ กลับบ้าน